วันนี้มาชมมวยไทยในรุ่นน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัม ระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ยอดแสนชัยซุปเปอร์เล็กมวยไทย อายุ สามสิบ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรมาจากประเทศไทย ส่วนคู่ชกของเขามุมน้ำเงิน อุสมาดักดา อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรมาจากประเทศโมร็อกโก วันนี้ไทยกับโมร็อกโกเจอกันนะครับ ยอดแสนชัยนี้ชกมา ห้าสิบหก ครั้งชนะ สี่สิบสอง แพ้ สิบเอ็ด เสมอ สาม มาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่วนอุสมาในชกมา สิบสอง ครั้งชนะ แปด แพ้ สี่ ไม่มีเสมอนะครับ เป็นการเปิดตัวไฟแรกของอุสมานะครับ จากโมร็อกโก ไฟล่าสุดยอดแสนชัยก็แพ้มานะครับ ส่วนอุสมานี่ชนะมานะครับ มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับกรรมการเตรียมความพร้อมอยู่นะครับเอาพร้อมแล้ว ดูยกที่หนึ่งเลยนะครับ ยังดูเชิงกันอยู่เอาอุสมาทีบก่อนเลยเตะทีบยอดแสนชัยยังใจเย็นมวยไทยต้องใจเย็นนะครับอ๋อเตะขึ้นอยู่ยอดแสนชัยไฟนี้จะหาชัยชนะเจอหรือเปล่าโอ้โดนเตะล้มไปทั้งยืนเลยนะครับรับหนักก็เจ็บหนักเขาว่ามวยไทยจะรับก่อนนะครับเตะพับในสมาธิยอดแสนชัยเตะเวิร์ดยอดแสนชัยเตะแลกเตะกันอยู่เตะพับในอีกครั้งหนึ่งอุสมายอดแสนชัยก็เตะล้มลงไปล้มคนละครั้งแล้วอุสมาทียอดอุสมาก็เตะอีกครั้งหนึ่งยอดแสนชัยเตะเวิร์ดไม่มีอะไรยังไม่โดนลงโทษอุสมาเตะโอ้เตะหนักเหมือนกันนะอุสมาอุสมาฟันศอกเวิร์ดไปเอายอดแสนชัยกอดคอมากอดมาเอาอุสมาแทงเขาโอ้อาวุธครบเครื่องเหมือนกันนะครับอุสมาโอ้มวยโมร็อกโกนี่ตอนนี้ เป็นมวยอาวุธครบเครื่องแล้วนะครับอย่างยึกยักจะเตะพับในยอดแสนชัยอุสมาก็เตะยอดแสนชัยเตะหมัดสวนเหมือนกันอุสมาอุสมาเตะเวิร์ดยอดแสนชัยก็จ้องอยู่นะหาจังหวะสวนอยู่นะครับเอาทีบจะกะทีบหน้าจะไม่ถึงนะครับอุสมายังยืนห่างกันอยู่นะครับยอดแสนชัยก็ระวังอยู่นะอุสมาก็ทีบอ้าวแลกเตะกันอยู่แลกเตะกันเก๋าเจมนะครับยอดแสนชัยนี่เตะอืมเตะกับหมัดแลกกันเตะโดนกระจับนะครับเตะโดนกระจับไม่เป็นไรขอโทษขออภัยกันอุบัติเหตุครับเป็นอุบัติเหตุเตะเบือดไปเอาเตะเบือดเอาคนละเบือดเลยเอามัดแล้วก็เตะฟันศอกโอ้อุสมานี่เล่นหนักๆเลยนะยอดแสนชัยก็เตะขึ้นกันโอ้เตะแรงด้วยกันนะกูเตะโอ้โดนเตะล่างลงลงลงไปครั้งยอดแสนชัย ยังดูเชิงกันอยู่ หาจังหวะกันอยู่ชิดหายไปทีเดียวหมัดแล้วก็เตะตามเอาเตะอีกครั้งหนึ่งหมัดเข้าหน้าโอ้เฉียวไปเฉียวไปยอดแสนชัยเอาอุสมาก็หมัดแล้วก็เตะอีกครั้งหนึ่ง ยังรับอยู่นะครับยอดแสนชัยยังเป็นฝ่ายรับอยู่ เตะพับใน เตะพับนอกคืนโอ้เตะสูงเลยยอดแสนชัย เตะสูงขึ้นเหมือนกันอุสมา เตะสูงโอ้โดนหมัดสวนเลยหมดยกที่หนึ่งนะครับ โอ้คู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับ มวยไทยยังเป็นฝ่ายรับมากกว่า มวยคนที่ต่อยกันสามยกนะครับยกละสามนาทีเอาเหลือเหลืออีกสองยกให้ลุยกันเอา เตะเลยยอดแสนชัยโอ้โดนเจียวล่างล้มลงไปไม่เป็นไรลุกขึ้นมาไหม หมัดเข้าหน้าเลยอุสมา อุสมาตัวนี้เอาจริงแล้วเตะเอายอดแสนชัยก็เตะขึ้นเหมือนกันเอาเตะก็แลกเตะกันแลกมากันอยู่ยอดแสนชัยพยายามจะฟันศอกแต่ยังฟันไม่ได้ ยอดแสนชัยเตะ หมัดเข้าหน้า ตอนนี้ยอดแสนชัยเอาก็อุสมาก็เตะสกัดไว้เตะพับนอกพับเอาทีบหน้าล้มลงไปเลยโอ้ เผลอไปเดียวถีบหน้าล้มเลยโอ้ดอกนี้ทำได้ดีนะอุสมา ยอดแสนชัยเตะเฉียดหน้าไปเอาเตะขึ้นเหมือนกันเตะขึ้นเหมือนกันอุสมามาทีบโอ้ถีบเสียหลักล้มไปเองนะครับ อุสมาเดินเข้าไปอุสมามาข้างหน้า ศอก ดันออกมาศอกกลับโอ้ อิลันม้วนแผ่นดินดอกนี้นั่งสุดก้นจำบ้าไปเลยโอ้กรรมการยุติการชกไปเลยนะครับ ยอดแสนชัยไม่สามไม่ลุกเลยนะครับโอ้ศอกกลับดอกนี้นี่สุดยอดเลยนะครับ ศอกกลับเด็ดๆเลยนะครับ โอ้ทีมงานก็มาดีใจด้วยนะครับ ไปขอโทษขออภัยกันอยู่นะยอดแสนชัยเซ็งเลยนะครับแทบไม่อยากเชื่อเลยนะครับเซ็งไปเลยยอดแสนชัยยังหาชัยชนะยังไม่เจอเอาดูอย่าง ดูอีกครั้งนึงว่าโดนยังไงศอกเข้าไปก่อนหมุนหลังมาศอกกลับดอกนี้โอ้ก้นจำเบ้าส่งเข้ามุมไปเลย ต่อยไปก่อนนะครับอุสมาศอกไม่โดนผลักออกไปศอกกลับนี่โดนเลยนะครับโอ้เข้าหน้าเต็มๆเลยนะครับ ทำได้สวยงามมากนะครับ ศอกดอกนี้ไม่โดนหมุนกลับมาผลักออกไปอืมศอกเข้าหน้าเต็มๆยอดแสนชัยนั่งก้นจำเบ้าไม่ลุกเลยนะครับตาลอยอยู่กรรมการก็ยุติการชกไปนะครับ ก็มาชูมือก็เป็นนั้นว่าอุสมาดักดาจากโมร็อกโกชนะน็อกไปในยกที่สองนะครับก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ยอดแสนชัยนะครับ